สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อน เช้านี้ก็ สภาพอากาศนะครับ มีหมอกลงบางๆนะครับ อากาศ ช่วงเช้านะครับ เริ่มจะหนาวเย็นแล้วครับเพื่อนๆที่ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ อากาศเริ่ม หนาวเย็นได้ประมาณ วันสองวันแล้วนะครับ เช้านี้ก็พาเพื่อนลงมาดูทุเรียนนะครับ แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้านะครับบรรยากาศค่อนข้างเย็น แล้วก็หมอกลงนะครับ หมอกลงบางๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ก็ทุกๆเช้าผมก็จะ มาเดินดูนะครับเดินสำรวจ ต้นทุเรียนนะครับว่ามีแมลงชนิดไหนลงบ้างนะครับ โดยเฉพาะเจ้า แมลงปีกแข็งนะครับ ที่ชอบมากัดกินยอดนะครับก็เดินตรวจ ทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับ ในช่วงของตอนเย็นและก็ตอนเช้านะครับ เดินสำรวจดูนะครับ ถ้าเราไม่เดินสำรวจ ยอดทุเรียนของเราก็จะโดนทำลายนะครับทุกคน นี่ครับ ใบชุดที่สอง ครับสภาพอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับเริ่มหนาว หลายวันแล้วประมาณน่าจะ3วันแล้วนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับ น่าจะประมาณ3วันแล้วนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับทุกคน ใบชุดนี้ก็จะเป็นใบชุดที่2นะครับ ของทุเรียน บางยอด เพสลาแล้ว บางยอดก็ เพิ่ง แทงยอดก็มีนะครับ ยอดกำลังสวยๆนะครับ แมลงก็จะชอบนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดีนะครับ ใบ แต่ละชุดใบนะครับมีความสำคัญนะครับ ถ้าเราดูแลไม่ดีใบก็อาจจะไม่พอเลี้ยงต้นนะครับ ในช่วงของการ ติดดอกออกผลนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลใบ ในเรื่องของการสะสมอาหารก็จะสำคัญนะครับทุกคน ก็บรรยากาศเช้าๆพาเพื่อนมาดูสวนทุเรียนแล้วก็ อากาศหนาวเริ่มมาแล้วนะครับ ดูด้านบนนะครับยอดแบบกำลังแบบ พุ่งเลยนะครับยอด กำลังสวยนะครับ ต้องดูแลให้ดีนะครับ พ่นยาเก็บใบให้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพาเพื่อนมาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ อากาศหนาวเริ่มมานะครับ พามาดูทุเรียน ตอนเช้าๆนะครับ ได้สัมผัสอากาศหนาวประมาณ 1-2 วันแล้วนะครับ อากาศหนาวๆในช่วงเช้าๆนะครับ ก็รอติดตามนะครับสำหรับทุเรียนของช่องเกษตรไทภูว่า ปีนี้จะติดลูกทุกต้นหรือเปล่านะครับ มีครบอายุที่ติดลูกก็ประมาณ 4 ต้นนะครับ ที่ มีเกณฑ์ จะทำลูกได้นะครับ มีอยู่ 4 ต้นนะครับ มารอลุ้นกันว่าปีนี้ จะติดลูกทุกต้นหรือเปล่านะครับ 6 ปีกว่านะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ